สำหรับใครที่มีเรื่องต้องใช้เงินประจำวันหรือว่าอยากจะหาเงินเนี่ย ไปจ่ายหนี้สินที่มี วันนี้คุณไม่ต้องวุ่นวายกับการหาคนค้ำหรือว่าหาหลักทรัพย์ใดๆ ก็พอจะมีทางออกให้นะ ดอกเบี้ยก็ต่ำผ่อนสบาย ทีนี้ ถ้าคุณมีความสามารถในการชำระคืนได้แค่ไหนเนี่ย คุณก็มาได้นะ รับได้ถึงอายุ หกสิบเจ็ด ปีกันเลย เพียงแค่คุณเนี่ยมีถิ่นที่อยู่แน่นอนแล้วก็ติดต่อได้ด้วย นับว่าเป็นข้อเสนอที่หลายคนรอคอยแล้วกัน ใครที่อยากจะได้เงินสัก สามหมื่น บาท อาจดูไม่มากไม่น้อยเกินไปเนี่ย วันนี้คุณมีโอกาสแล้วนะ ก็จะเหมาะกับทุกคนทุกอาชีพเลย ที่มีบัตรประชาชน มีหลักฐานแสดงถึงที่มาของรายได้ หรืออาจจะเป็นรูปถ่ายสถานที่ที่คุณประกอบอาชีพก็ได้นะ เพียงแต่ว่ามันจะต้องมีตัวคุณเนี่ยอยู่ในภาพนั้นด้วยรวมถึงเอกสารอื่นๆนะที่คุณคิดว่ามันจะมีประโยชน์ ในการจะเพิ่มโอกาสการอนุมัติของคุณให้มันสูงขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณมี วงเงินกู้สูงสุด สามหมื่น บาท แต่ว่ากู้ได้ตามภาระหนี้ที่มีอยู่จริงนะ ซึ่งก็จะให้ชำระคืนเป็นเงินต้นพร้อมกับดอกเบี้ยเป็นรายเดือน ให้เวลาไปเลย สามสิบหก เดือนหรือว่า สาม ปีเต็ม โดยตารางเงินงวดชำระคืนนะก็จะเป็นแบบนี้นะ กู้น้อยๆเนี่ยเงินต้นบวกดอกเบี้ยมันก็น้อย อย่างเช่นว่ากู้ หนึ่งหมื่น บาท ส่ง สามสิบหก เดือนเนี่ยก็จะเป็นเงินต้น สองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท เป็นดอกเบี้ย เจ็ดสิบห้า บาท รวมเงินงวดนะต่อเดือนที่คุณจะต้องชำระเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสาม บาท แต่ถ้าเกิดว่าคุณกู้สูงสุด สามหมื่น บาทไปเลยเนี่ย มันก็จะตกเดือนละ หนึ่งพันห้าสิบเก้า บาท ตารางนี้นะจะเป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะ เพื่อให้ง่ายต่อการตัดสินใจเลยว่าคุณจะผ่อนได้เท่าไหร่ คุณจะไหวที่เท่าไหร่ คุณก็กู้เท่าที่จำเป็นแล้วก็ชำระคืนได้ไหวก็จะดี ดอกเบี้ยถือว่าถูกนะ อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ก็จะเป็นดอกเบี้ยแบบคงที่ ตัวนี้เป็นของธนาคารออมสินนะ ตามเงื่อนไขสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนส่งดีมีเติม เขาจะเติมเงินก้อนนะให้กับผู้ที่มีวินัยที่ดี หมายถึงว่าสำหรับลูกค้าเดิมนั่นแหละ ที่ปัจจุบันเนี่ยจะต้องมีอาชีพอิสระ เป็นผู้ประพฤติดีชำระหนี้ดีแล้วก็ธนาคารเป็นผู้คัดเลือกก็จะได้รับคำเชิญนะผ่านแอปพลิเคชัน MyBo คุณก็สามารถเข้าไปเช็คภายในแอปนะ เผื่อว่าธนาคารเนี่ยเขาจะเชิญคุณมาแล้ว แต่ถ้าคุณเข้าไปเช็คแล้วมันยังไม่มีคำเชิญใดๆ สามารถไปติดต่อสมัครที่สาขาดูนะ เผื่อคุณเนี่ยก็เข้าเงื่อนไขธนาคาร แต่ว่าธนาคารเนี่ยเขายังไม่ได้ส่งคำเชิญมาให้คุณ อันนี้มันก็เป็นไปได้ ตัวนี้นะคุณไม่ต้องค้ำนะ ไม่ต้องมีหลักประกันใดๆ แต่ว่าบางสาขาหรือว่าบางอาชีพ อาจจะมีการเรียกหาคนค้ำหนึ่งคนนะ หรืออาจจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาลงพื้นที่ ไปถ่ายภาพสถานประกอบอาชีพของคุณจริง แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่เขาจะมีการตรวจสอบแบบนี้ หากคุณเข้าเงื่อนไขเนี่ย เอกสารคุณแน่นคุณก็ไม่ต้องกังวลใดๆนะ รอลุ้นแบบนิ่งๆ ถามว่ากี่วันเขาจะอนุมัติอันนี้ตอบยากนะ ขึ้นชื่อว่าธนาคารเนี่ยก็จะมีคนเข้าไปสมัครกันเป็นล้านๆเลย น่าจะใช้เวลาพอดู หากคุณคิดว่าคุณรอนานเกินไปเนี่ย คุณก็ติดต่อไปที่สาขาที่คุณยื่นสมัครไปนะ ใครสงสัยสินเชื่อตัวนี้หรือสนใจสินเชื่อตัวนี้จริงๆเนี่ย เข้าไปอ่านรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของธนาคาร หรือโทรไปที่หมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะ จี เอส บี Contact Center โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อาจจะติดต่อยากสักหน่อยนะ ก็อยากให้คุณรอสายแบบใจเย็นๆ